สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมายัง ต้นทุเรียนนะครับที่ปลูกไว้รอบบ้าน ก็ต้นนี้ เป็นการเสริมรากนะครับ กับต้นทุเรียนที่มัน สูงใหญ่นะครับต้น ต้นพื้นเมืองนะครับคือสูงใหญ่กว่าต้น พันธุ์ดีนะครับเรามีวิธีการเสริมอย่างไร แล้วก็เสริมแล้วนะครับ กี่วันถึงจะเปิดแผลได้นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือสภาพต้นนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ที่โตกว่าต้น พันธุ์ดีนะครับ โตกว่ามากนะครับ โตกว่ามาก ทีนี้นะครับเราก็ ใช้วิธีการโดยการ ดึงเชือกนะครับ ดึงเชือกมาก่อนนะครับ ดึงเชือกก่อนนะครับ ดึงเชือกแล้วก็มาผูกกันอย่างนี้นะครับ ดามไว้ก่อน อย่างน้อย หนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้น พอได้หนึ่งเดือนนะครับเราก็ มาทำการปาดแผลนะครับ ปาดแผล นี่ต้น พันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ปาดแผลต้นพื้นเมือง ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอา ผ้าเทปมาพันกันนะครับ ก็พันไว้ประมาณ สามเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ ข้อนี้แหละครับถามมาบ่อยมากบางคนนี่รีบ นะครับเดือนครึ่งสองเดือนก็ทำการเปิดแล้วนะครับ วันนี้ ผมได้มานะครับ ทำการเปิดนะครับเมื่อเราเปิดปุ๊บนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไม่แกะนะครับตรงนี้เมื่อเราเปิดแผลมาแล้วเราก็ต้องหา ผ้าเทปมาพันไว้นี่นะครับ ตัวนี้ก็พันไว้กันลมแยกนะครับ เสร็จแล้ว ตรงส่วนบนนะครับเราก็ตัดเลยนะครับนี่ อันนี้ดูดีๆนะครับนี่ต้นพื้นเมืองนะครับโตกว่ามาก นะครับโตกว่ามากนี่นะครับที่สีเข้มกว่านะครับ นี่เราก็ตัดเลยนะครับทำไมผมตัดสูงนะครับ ทำไมผมไม่ตัดตรงนี้เลย นะครับทำไมผมไม่ตัดนี่ท่านดู ผมตัดสูงนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ตรงทาบอันนี้สูง เพราะว่าเนื่องจากว่าต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับต้นก็เล็กกว่า เราก็ต้องเอ่อใช้ประโยชน์จากต้นพื้นเมืองโดยการ ใช้เชือกผูกนะครับใช้ประโยชน์เราจะได้ใช้ ประโยชน์ไม่ต้องหาไม้อื่นมาค้ำนะครับ อ่าไม่ต้องหาไม้อื่นมาค้ำ นั่นคือประโยชน์ ของต้นทุเรียนพื้นเมือง ผมบอกแล้วว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับ ก็มาเน้นกันตรงนี้นะครับสามเดือนนะครับ สามเดือน ค่อยเปิดติดชัวร์นะครับ อย่ารีบเปิดเปิดเสร็จ ก็ทำการผูกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผูกไว้กันกันเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะดูแบบนี้มันติดชัวร์นะครับ กันนะครับนี่นะครับ ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ นำมาฝาก เอฟ ซี นะครับ เมื่อเรา จัดการเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นะครับแน่ใจว่าติดชัวร์ก็มาทำการ แต่งทรงพุ่มเลยนะครับต่อไปเราก็จะได้ ทรงพุ่มใหม่นะครับ ถ้าดูแบบนี้มันจะขึ้น นะครับ ขึ้นเยอะนะครับ คือองศานะครับไม่ได้เก้าสิบองศา นะครับ ขึ้นไปเหมือนสี่สิบห้าองศาเลยนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เราแต่งให้ก่อน เดี๋ยวพอยอดนี้ออกมานะครับ อ่าก็จะยืดออกไป นะครับ พอยืดออกไปน้ำหนักก็จะ ทิ้งตัวลงมาอีก ด้านนี้ก็เช่นกันน้ำหนักก็จะทิ้งตัวมาอีกนะครับ แต่งแต่งให้พร้อมไปเลยนะครับ เนี่ยต้องโล่งต้องโปร่งนะครับ นี่ แต่งให้โล่งให้โปร่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ ใบชุดใหม่มานะครับ แล้วยอดไหนที่มัน เอ่อสูงนะครับ นี่อย่างยอดนี้นะครับ มันกำลังจะแซงมันกำลังจะขึ้นไปนะครับ มันกำลังจะขึ้นไปตัดซะเลยนะครับ แล้วก็ไว้ กิ่งที่มันออกข้างนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไปแซงกิ่งประธาน นี่นะครับ ก็ นำมาฝากนะครับ เอฟ ซี ที่ทำการปลูกทุเรียน วิธีการเสริมรากแต่ละต้นแต่ละบริบทมันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้อง ทำไปตามสภาพนะครับ นี่ก็คืออีกบริบทหนึ่งนะครับ อีกสภาพหนึ่ง ของต้นทุเรียนพื้นเมืองที่นำมาเสริมรากกับต้นทุเรียนพันธุ์ดี เสริมสูงมากนะครับ แล้วก็วิธีการเสริม ก็ตามที่บอกบอกไปนะครับ ก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ